ผมรอ spot อยู่เนี่ยผมรอมันขึ้นอยู่
มา ทิศ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งเข้า
ผมจำจุดมันอยู่
โอเคพี่แป๊บนึงผมมาปิดเสียงเกมแป๊บนึง
ในน้ำเลย
มากูพร้อมมาดิไว กูปิดเสียงเกม
เฮ้ย legendary
เฮ้ยเฮ้ย
legendary
ตอนนั้น diamond นะถ้า
เฮ้ย
regen อะ
ทิศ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 นั่งนั่งนั่งไว้ทิศ
เฮ้ยเดี๋ยวผม fast travel ไป
เออ
นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้
โอเคโอเคพี่นั่งผม mark ผม mark ตลอดวี
นี่ fast travel โชว์เลยนี่ตรงนี้เลย
ไอ้เหี้ยแล้วมันไปจริง
อะไร
มัน fast ไปจริง
อ่ะ
ทิศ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 อย่าให้หลุดอย่าให้คลาดสายตา
ครับครับ ครับครับได้พี่ได้
อย่าให้มันหนีไปได้
โอ้ตัวใหญ่จัดอะ
มันแวะอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูหามุมอยู่
มัน ข้างหลังกิโล เฮ้ยมันมีสองตัวมันมีสองตัวมันอยู่ข้างกัน
ไม่เอาตัวนั้นเอาตัว regen
ผม mark ไอ้ regen ไม่ได้ว่ะมันอยู่หลังตอไม้อ่ะ
ไอ้เหี้ยกู warp เต็นท์มากูออกเต็นท์มากูเห็นมันชัดเจนเลยตรงเนี้ย
พี่มันอยู่หลังตอไม้ป่ะมันกำลังเดิน
ใช่
พี่แมน regen เงยหัวอยู่ตรงนั้น
ผม mark ให้แล้วกัน
mark ได้ไหม
mark ไม่ติดว่ะพี่ชาย มันติดตัวหน้าผมอะแต่ว่าผมยิงได้นะเคมันใกล้กัดผมแล้วล่ะ
มุมยากมากอะตรงเนี้ย ไอตัวนี้ hard แต่ตัว regen น่ะอยู่ข้างมันโอ้แล้วเสือกอยู่มุมยากด้วยไอสัตว์โอเคโอเคตรงนี้ไม่ยากละมึงจะไปไหนอะ
เฮ้ยมันวิ่งไปทางพี่อะมันวิ่งไปทางพี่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 
ชาย พี่ชาย
ตัว regen วิ่งไปทางพี่
มา
ไม่ มัน เฮียมันไปไหนวะเอาอะไรของมันวะเนี่ย
เนี่ยตัว regen ผม mark แล้ว
โอ้โหไอเหี้ยปิดมุมหมดเลย
โอ้โหและตรงเนี้ยผมเห็นมัน3ตัวเลยพี่ตรงเนี้ยมุมเต็นท์ผมอะ
ต้องไปช่วยปะ
ถ้ามึง warp มามันน่าจะหนีวะ
พี่แมนมากไว้อย่าให้มัน
ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่นี่ mark แล้ว mark แล้วตัวนี้
โอเคโอเคต้องอ้อมขวา
แต่มันติดน้ำนะพี่ถ้าพี่ยิงตรงนั้นอะ
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
คือถ้าผมยิงปั๊บไอ้2ตัวนั้นวิ่งมาหาผมเลย
ไว้
ไอ้ 2ตัวที่ไม่ใช่
พี่แมน mark ได้อยู่ปะ
regen อะ มันลงน้ำแล้วพี่
มันไปไหนไม่ได้หรอกมันต้องอยู่ที่นี่แหละโอเคกูจะนั่งเฝ้ามันอยู่ตรงนี้พี่แมนเก็บเต็นท์
ไม่ใช่เต็นท์ผมเต็นท์ใครไม่รู้
เป็นในทิศเนี่ย
ไอสัตว์ เต็นท์กูแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงผม
เป็นน้ำเงินอ่ะเออของจ่า
เต็นท์น้ำเงินของใคร
ของจ่าของจ่า
<laughs> จ่าเอ๊ะไม่ใช่นักเลงที่ไหน ไอทิศ
ครับ
เองกล้าเปล่า
<laughs>
อะไรก่อน
เองวิ่งไปทิศอีอ่ะแล้วไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ไปดักมันฝั่งนู้นให้หน่อยเราอยู่ข้างกันไม่ใช่เรื่องดีน้องชาย
เนี่ยเราสามเหลี่ยมเลยตอนเนี้ยล้อมมันตรงกลางเนี่ย
ใช่เราต้องสามเหลี่ยมอ่ะ ทิศไปฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นอ่ะให้หน่อย
โมบิได้อย่างนั้นเหรอวะ
ใช่เราต้องสามเหลี่ยม
ใช่เราต้องบีบมันให้มันอยู่ตรงกลาง
ใช่แล้วก็รอมัน
แต่ถ้าเองยิงได้ในหนึ่ง DLC เลยนะน้องชาย
เออ
เฮ้ยถ้าใคร mark แล้วให้กูยิงได้กูให้1 DLC เหมือนกัน
เฮ้ยงั้น fast travel แป๊บ
ไอสัตว์ฟาดมาก็หนีช่วยไอ้เนี่ย
ผมกำลังไปพี่ แต่ช้าหน่อย
ใช่ใช่ทิศ E ไปเรื่อยมันอยู่ในน้ำนี่แหละรอมันขึ้นมา
ว่า
เดี๋ยวกูจะขี่รถไปดีวะ
โอ้โหไอสัตว์
ขี่
มึงฟาดมาเถอะถ้าเลือกไม่ได้ขนาดนั้น
หนา
คือถ้ามุมมันไม่ชัวร์จริงๆผมก็ไม่อยากยิงอ่ะถ้ามันไม่ได้แบบถ้ามันไม่ได้จุดสำคัญอ่ะ
ใช่มันต้องชัวร์นะพี่ diamond เนี่ย
มันจะไม่ diamond เลย
เม็ดเดียวนะต้องเม็ดเดียวเลย
diamond ถ้าจะเอาชัวร์ก็เม็ดเดียวเข้าจุดสำคัญ
สองสอง สองเม็ดก็ได้แหละแต่สองเม็ด
2เม็ดได้แต่ต้องมี1เม็ดที่เข้าจุดสำคัญเป็นไปได้มันอาจจะได้กลิ่นฉีดน้ำหอมก่อน
มัน
น้ำหอมที่พรส
นะ
น้ำหอมทิพรส
หอมทิพรส
พี่ชาย
ว่าไง
นี่เค็มปี่เลยนะ
พี่ชาย ผม หมาผมเห่า
ใช่เพราะว่ามันอยู่บึงขวามือมึงเนี่ย
หมากูเห่ามาสักพักแล้ว
ใช่พี่แต่
ทิศทิศทิศ ทิศ
เอ็งตั้งสติเอ็งตั้งสติ
มัน
เองตั้งสติเองวิ่งเข้าไปในน้ำให้ข้าหน่อยดิ
ไว้ก่อน
แล้วลากมันขึ้นมา
พี่ พี่มันฮุกได้เหรอวะพี่อยู่ไหน
เออ
นี่ไงพร้อมยิงพร้อมยิง
กูอยู่
พิงแมนเตรียมกล้องเลย
ได้พี่ผมรอ spot อยู่เนี่ยผมรอมันขึ้นอยู่
มา ทิศ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งเข้า
ผมจำจุดมันอยู่
โอเคพี่แป๊บนึงผมขอปิดเสียงเกมแป๊บนึง
ในน้ำเลย
มากูพร้อมมาดิไว กูปิดเสียงเกมแล้วอีโก้
เฮ้ยนี่พี่มันร้องมันร้องมันร้อง
เออมันร้องมันร้องมันร้องลงน้ำดิลง
นี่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 มาแล้ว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 
regen ไหม regen ไหม regen ไหม
มาแล้วมาแล้ว regen regen ตัวนี้ regen พี่
ยิงยิงยิงโอ้
โอ้มันมุดมันมุดมันมุด
ไอ้เหี้ยมันแลดูวุ่นวายยังวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิงลงน้ำกูก็กลัว จะยิงโดนมันว่ะ
ลงน้ำมันอาจจะไม่ทะลุอ่ะจ๊ะมันไม่ทะลุอะถ้ามัน
สรุป
ทิศขออีกทีทิศขออีกทีขออีกที
เลยน้ำ
โอเคโอเคโอเคผมปิดเสียงเกมอยู่
เดี๋ ยวแป๊บหนึ่ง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 
โอเคโอเคโอเค
ถ้าทิศมันไล่จากตรงนู้นมันจะมาทางนี้
ก็เนี่ยมันก็เนี่ยตอนเนี้ยมันอยู่หน้าผมเลยดีกว่าตอนเนี้ยมันอยู่หน้าผมเลยนะเนี่ยเหมือนกำลังจ้องหน้ากันอยู่ตอนเนี้ย
โอเคหมาคู่หมาคู่
แต่พี่มันอยู่ใกล้พี่มากตอนเนี้ยคือตอนนี้มันอยู่ใกล้พี่มากนะ
อ่ะ มาทิศ
เอาเลยนะ
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
วู้วู้วู้วู
มาอีกมาอีกมาอีกวิ่ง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 มาอีก
้ จริงเหรอ เชี่ย คิดถึงปิดเสียงผมก็กลัวเลยนะตอนนี้ผมเริ่มหวั่นแล้ว
อ่ะมองมาทางนี้มองมาทางเต็นท์แล้ววิ่งมานี่
ไม่ไม่มองอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มองมาทางเต็นท์แล้ววิ่งมานี่
ใจเย็นใจเย็นน้องชาย
วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ วิ่งมาทางนี้
กลัวชิบหายเลยมันไม่ก่อนต้อง
ความสำเร็จ มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าความพยายาม
วิ่งมาทางนี้
ผมหลับตาอยู่พี่ผมถูกไหมถูกทางไหมหลับตาอยู่
ไม่มี ถูกวิ่งลงน้ำเลย
เอ้ยไม่วิ่งมาทางขวาขวาขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
เออนั่นแหละเออถูกเออ
พี่มัน
ลงเลยลงเลย
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
ลงเลยลงเลย
เออลงน้ำ
ลงน้ำเลยลงน้ำเลย
ลงแล้วผมหลับตาอยู่ผมไม่คิดอะไรเลยพี่ผมตายยัง
พี่ชายมันอยู่ใกล้พี่มากเลยนะ
ผมตายยังผมตายยังผมตายยัง
มุมนั้นอะ ยัง เนี่ยพี่ชายมันอยู่กลางน้ำตรงเนี้ย
ตรงไหนวะ
เนี่ยกลางน้ำตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยผมยิงให้อะกลางน้ำตรงเนี้ย
โอเคโอเค เอ้ยมันคูอยู่มันคูอยู่มันคูอยู่ใช่ใช่ใช่มันอยู่กลางน้ำ ไอทิศอีกรอบทิศ
โอเค
อีกรอบทิศ
พี่ให้ ผมวิ่งกลับไปทางเดิมผมหลับตาแล้วพี่บอกผมว่าถึงยังโอเคไหม
โอเคโอเค
ถึงยัง
ทิศยิงปืนลงน้ำสักนัดดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เลขอะไรวะเลขสามมั้ง
ยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยวิ่งไปด้วย
ยิงอยู่พี่นี่ไหม
เออ
ยิงปืนขึ้นฟ้าไปด้วย
เออเออ
นี่ไหมนี่ไหม
เออ
เออ
พี่แมนหา
หาอยู่พี่ไม่เห็นไม่เห็น
ไงต่อพี่ โอ้ยมันกลับไปแล้วเรื่องผมมองไม่เห็น พี่ผมตาย
<laughs> มันนิ่งเลยวะพี่ชายยังไม่ตายไม่ตายมันไม่ขึ้นพี่ชายต้องนิ่งไว้อะให้ทิศมันวิ่งคนเดียว
โอเคโอเคนิ่งนิ่งนิ่ง
เฮ้ยทิศฝั่งนู้นวิ่งมาว่ะ
เฮ้ย
ฝั่ง
ตัวอะไร
วิ่งมาหาใครวะ
นู้นวิ่งมา นู่นนู่นนู่นฝั่งนู่น
วิ่งมาหาใครอ่ะ
หางหาง
เฮ้ยวิ่งมาหาใครวะแปลก
นั่นเลยดิ
แปลก
เอ้ยมันหนีมันไม่ได้มาหาเรามันไม่ได้ aggressive
อ๋อมันกลัว
มันอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยพี่แมนกูได้ยินเสียง
เนี่ยมันอยู่ในบ่อเนี้ยแหละเดี๋ยวบ่อเนี้ย
ใช่ใช่แม่งไปไหนไม่ได้ไอ้
บ่อเนี้ย
ลุงเว้นลุงเว้นลุงเว้นไอ้กะปิมาเลยช่วยกัน
ล้อม
ล้อมกันล้อมมันล้อมมัน
ต้องให้ถึงมือเหรอ
เย็ดแค่
เอ้ย
มาหน่อยมาหน่อย
.338ผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวยิงอะไรกันเนี่ย
ยิงขู่มัน
อืม
ให้มันอยู่ข้างในมันจะได้ไม่วิ่งออก เนี่ยบ่อเนี่ย
เนี่ยกูต้องปิดตรงเนี้ยถ้ากูปิดตรงเนี้ยก็
บ่อ ที่ล้อมอยู่เนี่ย
บ่อ
คือ
บ่อนี้เลยอ่ะ
ใช่พี่นั่นแหละนั่นแหละที่พี่บ่อตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่ถ้าปิดตรงเนี้ยมันไปแล้วก็มีคนปิดฝั่งนู้นอ่ะก็คือมันไปทางนู้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้มันต้องอยู่ในนี้เท่านั้น
เดี๋ยวไป ปิดฝั่งโน้นให้ไปปิดฝั่งโน้นให้
มันไปไหนไม่ได้เลยถ้าปิด
ตรงนี้ปะ
อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้นเนี่ยตอนเนี้ยมันอยู่ระหว่างกลางเลย
อยู่ในน้ำ
เอออยู่ในน้ำนี่แหละ
น้องชาย พีท
<laughs>
พีท
ฮะ
เองเชื่อใจพี่
ครับทำไม
วิ่งกดชิปวิ่งมาเลยกดวิ่งดันมาเลย
ปิดเปิดเสียงมาเมื่อกี้แป๊บนึงขอปิดอีกรอบก่อนมา
ตรงนู้นมีเดียม
วิ่งดันลงมาเลย
มีเดียมเหรอ
เอาให้สุดนะ
ต้องวิ่ง เอาให้สุดเลยเหรอ
ใช่วิ่งมาให้สุดกลางแม่น้ำเลย
ผมหลับตานะพี่บอกผมนะถ้าถึงแล้วโอเคไหม
วิ่งตรงมาเลย
โอเค
วิ่งตรงลงมาเลย
เออนั่นแหละเออตรงเลย
ลงมา
เออ
ลงมาเรื่อยๆ
ลงน้ำเรื่อยๆเออลงเรื่อยๆหลับตาไว้พอเออ
ผมเราอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวแม่งน็อกเลยว่ะ
โอเค
เราต้องนับ
โอเค ปล่อยปล่อยพอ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 
เฮ้ยมึงมาหากูทำไมเนี่ยฮะ ให้กูซัดซะบอไอ้ saltwater ตัวเนี้ย
กูเองพี่แมน
ยืน ยืนยิ้มเลยมึงอะ
เดี๋ยวไปเอานั่งร้านมาดีกว่าวะ
<laughs> เออนั่งร้านไอ้เข้มันไม่เห็นนะ สัตว์จะไม่เห็นเลย
พี่มันจะไม่ออกไปฝั่งนู้น
25 50เพื่อนใกล้ตายเต็มทีแล้ว
มันยังอยู่ในบ่อนี้ใช่ไหม
ใช่ล่าสุดยังอยู่ในบ่อเนี้ยอยู่ตรงกลางเลยตรงกลางน้ำเลย
แล้วเมื่อกี้จ่าก็ดักไว้กลางน้ำใช่ไหม
ใช่
ใช่
มันยังไม่ออกไป
ใช่ใช่
มั่นใจมากว่ามันไม่ออกไป
ใช่เพราะผมก็ดูอีกมุมอยู่
นี่นั่งดูตลอดอะเห็นมันอยู่ในน้ำตลอดอะไม่ได้ออกไปไหนเลย
โอเคถ้ามันผ่านตรงนี้หลังมันจะต้องโผล่ รู้เรื่อง
ชิวไหวชิว
โอเคไอ้กะปิจะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวดักตรงนี้ให้
มุมนี้มันมุมมันไม่เปิดว่ะต้องไปมุมนู้น
เฮ้ยอะไรก็แก๊กอะไรก็แก๊ก
อะไรก็แก๊ก
มา
อ๋อ
ไอสัตว์กูบอกเลย
เอาขึ้นแท่นแล้วอ่ะ
เหลี่ยมนี้แหละ ได้ทั้งแม่น้ำ
จากคุณลองดูไอ้ตรง ดูตรงหัวใจหน่อยเดี๋ยวตรงหัวใจมันมีขีดปะ
ไม่มีเลย
เป็นรูปขีด โอเค
ตรงเสียงก็ไม่มีขีดคือแบบเงียบ
แสดงว่ามันจะไม่เห็นแน่นอน
ใช่สัตว์จะไม่เห็นคุณแน่
มันแอบใต้น้ำว่ะ คือแบบอ่ะเป็นไปได้ว่าทุกคนอาจจะต้องแบบ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวมันขึ้น
นิ่งเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้า
ใช่คือ
มันแบบหายกลัว อย่าลืมฉีดสเปรย์ก็ได้นะทุกคน
เอาเว้ย เป็นการร่วมมือเว้ย
ร่วมมือร่วมมือ
DLC ได้ทุกคน
ฉีดเลยเหรอ
ของจ่ามันไม่มีแบบเสียงล่อไอเคพวกนี้เหรอ
ไม่
ไม่มีไม่มีไม่มี DLC นี้ไม่มีเสียงล่อเค
มันต้องขึ้นมาแน่ทุกคนต้องนิ่งไว้รอมันหายกลัวแล้วเดี๋ยวมันขึ้นมาเอง
นี่ไง จัดไปหนึ่งนัดเข้าไปที่น้ำ
เออแต่ถ้านอนมันก็ไม่มีใครเห็นนะ แคมป์ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็นึกว่าอะไรให้กู spot ไอ้เป็ดขี้
โหมุมนี้มุมดีจัดจัด
มัน respawn ได้ไหม เดี๋ยวมัน
ไม่นะ
รีไม่ได้
ตรงนี้50โอเค
ไม่เลยไม่เลย
มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ไปถึงกะปิ90ตรงนี้53วัดระยะไว้80โอเคตรงนู้น100กลางน้ำ56 5 40ราวๆ50โอเค
ผมเห็นพี่นั่งกลับด้านอยู่
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
ใช่ เอ้ยอะไร
เดี๋ยวกูบักดูก่อนแป๊บหนึ่งนะหากินกับบักละ
บักดูใต้น้ำอ่ะเออเหมือนที่เราเคยทำกันปะ
ไอเชียแม่งบั๊กว่ะ
หากินกับบักแล้ว หากินกับบักแล้วไม่สนแล้ว เฮ้ยมันต้องตรงนี้ดิ
เหมือนที่เราเคยทำกันนะเพื่อน
คานลงน้ำอะ
เออไอ้เหี้ย
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับท่านผู้ชม
เห็นไหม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 
ไม่
แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับอย่าไปทำนะครับ
ยังไม่เห็น ใช่ใช่
ใช้บั๊กไม่ดีนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มันเด้งอ่ะมันเด้งมันเด้ง
เด็กเหรอ
เฮ้ยแต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะ
คืออะไร
ขับรถลงน้ำอีกเหรอไอ้เหี้ย
ขี่รถลงน้ำ
ขับรถไล่อะ
ไอ้สัส
เฮ้ยไม่ไล่ลงน้ำเลย ทิ่มลงน้ำเลย
เฮ้ยพี่มันยังอยู่ใต้น้ำจริง
อ่ายังอยู
ผมเห็นผม่เห็นผมเห็นมุมผมเห็นผมบักแล้วผมเห็นมัน
โอ้ spot ได้ไหม spot ได้ไหม
กำลังพี่กำลังใช้ทักษะ
เออ
แต่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ
มันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับอย่าทำนะครับเฮ้ยพี่มัน mark ดิ mark ดิ
อ๋อมุมตรงเนี้ยมันเป็นเนินบังข้างหน้า ต้องขยับเข้ามาใกล้
เนี่ยผมเห็นมันอยู่ใต้น้ำเนี่ยตอนเนี้ย
ใกล้หรือไกล
แป๊บหนึ่ง20 เมตร
โอ้โหไอสัตว์ใกล้มาก
มันเลยไม่ไปไหนเนี่ยพี่มันเลยไม่พุดขึ้นมาเนี่ย20จริงพี่ชาย
มันก็ แล้วถ้า20มันก็ตรงไปหาพี่กะปิดิใช่ไหม
ก็ประมาณระยะเนี้ย
มันนอนยิ้มให้ผมอยู่
หรือว่าทีมงานเรามันอยู่ใกล้กันเกินไปวะ
เออมันอยู่ใกล้เกินป่ะมันเลยไม่ผุดขึ้นมา เราต้องทิ้งระยะห่างจากวันหน่อยอะ
อย่างน้อยๆ100
สัก ร้อย ร้อยหนึ่งไม่ก็150 150 200อะพี่ทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
ไหนขอไปดูหน้าค่าตามันหน่อยดิ
เนี่ยเพราะตอนนี้มันไม่ขึ้นเลย มึงจะขับรถลงน้ำเหรอเพื่อน
ฮะ
มึงขับรถลงน้ำเหรอ
ไม่
ไปปิเรียกรถขับไปทิศไปขับลงน้ำไปเลย
<laughs> กระถ้าหัวหน้าอนุมัติแล้วก็
ไปเลยไล่มันมา
<laughs>
โอ้ย งานนี้สนุกแน่รถ เสกรอแล้วด้วยปัญหา
ลุงเวทรอ spot เลยนะลุงเวท
เนี่ยผมเห็นมันอยู่ตรงนี้เลยพี่ชายผมขับจุ่มให้
ไหนตรงไหนแล้วเพื่อน
มึงจะแอบกูเหรอมึงจะแอบกูเหรอกูเห็นนะมึงอยู่ตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ยเดี๋ยวกูชนให้
อ๋อเห็นแล้ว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 
กูชนให้กูชนให้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เออ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยอันนี้มัน hard อันนี้มัน hard อันนี้มัน hard ไม่ใช่หรอ
หาสองนัดหาสองนัดตายแน่
ฮาร์ดงั้นเราเอามันทิ้งไปก่อนให้มันเหลือให้มันเหลือ
ตายตายฮะตายฮะตาย
regen เราเอาตัวกากๆทิ้งไปก่อน
ฮั ดตายฮัดตายฮัดตาย
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
แป๊บหนึ่งรถระเบิดพี่เสกรถใหม่แป๊บ
เพลงใหม่แป๊บ
แป๊บนึงแป๊บนึงลงไปเก็บ hard ก่อน
มาต่อมา
คนอื่นเก็บให้ก็ได้ไหมพี่
ลงไม่ได้ไม่เอา
ไม่อยากเห็นอยากเห็น
อ๋อเอ๊ะ
เอามันออก
หูโก
เมื่อกี้มันออกมาไหม
ไอ้เชี่ยขนาดไอ้ hard ตัวนี้ขนาดว่า hard ยังโกอ่ะไอ้สัตว์
สุดยอด
diamond จะไปไหนเสีย
เมื่อกี้มันไม่ออกมาเหรอ
ไอรีเจนยังไม่ออกพี่ ไอรีเจนแม่งดื้อ
เมื่อกี้มันขึ้นมาเหรอ
นี่ยังอยู่อุ้ย
สู้
เอ้า กด spacebar เอากูตาย
ๆร้อย
<laughs> ขับรถลงไปเจอตัวแล้วแตก
ไม่ผมกด spacebar มันในนี่เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
มันอยู่มุมตรงนี้ป่ะพี่แมน
ใช่มันอยู่ใกล้มากไอ้เหี้ย
เนี่ยตรงนี้ป่ะ
เออ
เออมันอยู่ใกล้ฝั่งมากเออนั่นแหละตรงนั้นเลยเพื่อนเดินลงไปอีกนิดนึงคือมึงเจอมันเลย
เนี่ยไอ้เหี้ยหัวมันอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
แล้วทำไมผมมองตรงนี้มันไม่เห็นเลยวะ
แล้วมันจะยิงได้ปะวะ
ยิงไม่ได้พี่
mark ไม่ได้มัน mark ไม่ได้เนี่ยจ่า
ใช่
คุณเห็นกิ่งไม้ตรงนี้ป่ะ
เออเห็น
เนี่ย ตรงนี้เลย
ใช่
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ยขับชนเลย3
ใช่
คนไปทีมงาน
เนี่ยหัวมันเนี่ยจ้า
มัน
หัวมันอยู่ตรงนี้
มันเหลือแค่กัดแล้วพี่จริง
เนี่ยพี่แฟน
แป๊บแป๊บแป๊บฮิวฮิวฮิว
คันไม้คันมือเว้ย
มันยิงได้ปะ
ไอ้ไม่รู้ว่ามันไม่ทะลุน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ เฮ้ยมันเอ้ยมันมามันคลืบคลานมัน
เอาลูก
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้น
คลืบคลาน
เอ้
แล้วขึ้นแล้ว
นี่
ยนี่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ่ะสวย โดนสองนัด
หยุดยิงหยุดยิง
สองนัดแล้วพี่สองนัดแล้วสองนัดแล้ว
สองนัดแล้วใช่ไหม
สองนัดแล้วสองนัดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอเค
โอ้โหจ่าถ้าให้ผมยิงเมื่อกี้นะหน่อๆเลยอ่ะ
ไอ้เชี่ยแต่ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ะ
อ้าว
เดี๋ยวมันกำลัง
รอติดตามผลงานแล้วกันพี่
ไป
โอเค
เฮ้ยตายตายตายมาตายชัวร์ 25 อยู่
ตาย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 แล้ว
subscribe
25พี่
อย่าลืม subscribe ครับ
เรียบร้อยพี่
เรียบร้อยตาย
เออ
เดี๋ยวทุกคนล้อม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 ทุกคนล้อมล้อมเลยล้อมเลยล้อมเลย
เออธรรมดาที่ไหน
แล้วดูรอ quest ออกรอ quest หมดแล้วนะ
ทุกคน
เออ
เราต้องตั้งจิตอธิษฐาน ถ้าเกิดว่าตัวนี้เป็น diamond จริงๆ
เออ
DLC คนละอันเอาไปเลย
โอ้โห
มา ขอดู เย้ ว้าว
ไดมอนด์เหรอ
มาเหรอ
diamond แบบ
เอ้ย
เออ
diamond แบบเลยไปเลยอะ
อุ้ย
เลยแบบเลยไกลเลยอะไอ้เหี้ย
แหม
แต่ใช้บั๊กไม่ดีนะท่านผู้ชม
เรื่อง ไอ้เรื่องของรถลงน้ำเนี่ยขอให้บอกก็ถือ
ไอ้โอ้โหแต่ยิงโดนแขนนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งนี่
โอ้เสียดายเสียดาย
โดนปอด
เป็น
diamond มัน 1,015 ใช่ป่ะ
สำคัญอยู่
ไอตัวเนี้ย
อ่า
1,068.53 อ่ะ
โอ้โห
แม่งเลยไกลเลยอ่ะ
เต็มนะ
ว้า
ยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดโอ้โหทุกคน
สุดยอดว่ะ
แม่งดีจัดเลยวะ
ในที่สุดก็ได้แล้วเว้ย
โอ้ในที่สุดในที่สุด
เนี่ย รถกูยังไฟไหม้อยู่เลยเพื่อน ขับลงไป
อ๋อโอเค
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ทีมงานก็พยายามจะล่าอีกตัวนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันมี3ตัวยิงตายไป2แล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง โอเคครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านมากนะครับที่ทำการรับชมคลิปนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอเอาละบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บ สวัสดีครับผม